สวัสดีครับพี่น้อง บ่าว ณรงค์ไม่แล้วครับมื้อนี้ มากับ FC ใหญ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิลาบเป็ดอุดรทุกกินครับ ถ้าสิบอกง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นแฟนลิเวอร์พูลนะ สิลาบเป็ด <laughs> ลาบลิเวอร์พูลเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบเป็ดนะครับ เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ชิโน่นะครับผมชิโน่ลุงลงชวนมากินลาบเป็ดใช่ไหม
บอกดิลาบอะไรลาบลิเวอร์พูล
ว่าไม่รู้กัน
โดนใจ
แต่ตอนนี้กินข้าวไปแล้วครับข้าวเหนียวไปแล้วครับ กินข้าวเหนียวไข่เจียวไปแล้วจานเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวเราตามไปดูกันเรื่อยๆเด้อสองช่องครับวันนี้สองช่อง ช่องบ่าว ณรงค์กับ ฝากใช้ชิ้นน้ำเนเด้อใช้ชิ้นชิโน่
มาพี่น้องมา สิพาลาบเป็ดสู่กินเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้นะ
เลือดครับอันนี้
อันนี้บ่ใส่เลือดเด้อพี่น้องเด้อลาบเป็ดอุดรเด้อ
แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ อันนี้ครับ
สุดยอดครับอำครับอำเป็ด
ใส่เล็ด ไอ้ใส่เลือดใส่เล็ดวะใส่เลือดครับเขาเรียกว่า
อำ
อำดิ
แถวบ้านผมนะครับอุดร บ้านเจ้าบ้านไหนล่ะ
ของพิษโลกครับพิษโลก
โอ้ยเขาเอิ้นยังไง
บ่มีวะเคยกินแต่ลาบเป็ดก็คือลาบเป็ดครับ
โอ้ย ไปท่าน
มาแล้วก็เอียงก็ ต้มซุปกระดูกครับผม ก็มีผักแหนมน้ำอย่างน้อยแล้วก็มีเอียงก็
น้ำบักตุ้มบ่
น้ำบักตุ้มอย่างน้อยนะ
โอ้เนี่ยบ่บ่ละเบิ่งโลโก้เขาเนี่ยมัน น้ำบักตุ้มนั่นเอง
โอเคเดี๋ยวเรามา กินข้าวด้วยกันนะครับ
แล้วแม่นไผเนี่ยนี่ ฮะ แม่นไผ
โอ้ยบอกไม่เลย
บักซีโน่ครับ
เอ้า นั่นมาแล้วมาแล้วเสียงรถไฟวะ ใครอ่ะ เสียงรถใคร เสียงรถพี่อ้วนไหม ขอดูขอดูขอดูนั่น พี่อ้วนมาแล้วพี่อ้วนมาแล้ว
เอา
เอาพ่อแม่ไปแส
ลุกมา
เออเออ
พี่ว่ามีกาไหม
ไม่มีครับ
เออ
มาชิมกัน
มาอีกเขา เอาครับผม FC ไงครับมื้อนี้ลาบอุดรสู้กินครับผม
พ่อไอ้พ่อพัดยัง
ชิมครับผม
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อ่ำเป็ดครับอ่ำเป็ด
เอานี่อ่ำเป็ด FC ไงครับว่าบ่เคยกินอ่ำเป็ดไปทันมา
นี่ นี่
เคยกินแต่ลาบมั้ย
เออ
ขนมขนม
โอ้
ขนม
อันนี้แม่นไผล่ะนี่
ลูกชายครับ
ลูกชายไง FC ไงมาจากไสก่อนจังหวัดใดก่อน
พิษโลกครับ
อ๋อเพิ่นมาจากพิษณุโลกว่าซั่นว่า
ฝากติดตามด้วยนะครับเพจ
เสียดายพี่น้อง
YouTube คือกันครับกำลังหัดเพจ
อันใบบักมี่ว่ามีพี่น้องอาจารย์นี้ครบสูตรพี่น้อง ว่าสิ
ฝากติดตามด้วยเด้อฝากช่องบ่าว ณรงค์เด้อ
FC ไงนี่ก็มาจาก โอ้ FC ไงนี่มาจากกัน
อย่า
ซ่องกัน ไส้ซินซิโนเด้อพี่น้องเด้อ
ไอชินชิโน่นะครับผมเข้าไปดูได้นะครับติดตาม
เบิ่ง
ได้ใน YouTube
จ
ก็ ทำกับทีมงานของบ่าว ณรงค์เหมือนกันเลยครับก็ทำคลิปกันบ้านๆ
ำหน้าไว้ครับจำหน้าไว้เนี่ยเบิ่งี
น่บ้านอาลุงอาลุงบ้านอาลุงบ้านอาลุง
จำหน้าไว้เด้อพี่น้องไส้ซินซิโนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ FC ไงครับผม
อร่อยอร่อยครับ
ครับผมเอาฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่